ครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับอ่าพี่ชายในช่วงที่พี่ชายป่วยอยู่ หกเจ็ด วันนะครับ ก็มีน้องเขาไลน์มาทักเออว่าหายไปไหนอะไรไปไหนเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็แนะนำนะครับแนะนำเมนูมานะครับเมนูเมนูอ่าสเต็กสเต็กเนื้อนะครับพี่ชายบอกว่าพี่ชายไม่เคยทำเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาพี่ชายก็ได้แต่ซื้อเขากินนะครับพี่ชายก็ไม่เคยทำแล้วพี่ชายก็ไม่เคยไปเปิดดูสูตรของใครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าน้องอยากให้ทำเนี่ยน้องต้องบอกสูตรมาด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าของเขาน่ะทำมั่วๆไปคือตาม ความถนัดนะครับก็ทำให้ให้ลูกให้หลานทานบ่อยนะครับพี่ชายก็เลยบอกว่าเอาบอกมาก่อนบอกมาก่อนอะไรประมาณเท่าไหร่อ่าแล้วก็จดเอาไว้ ครับแล้ววันนี้ก็ได้ไปตลาดซื้อเนื้อมานะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับว่าเข้าครัวนะครับแล้วไปหมักวิธีการหมักหมักยังไงทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ครัวเลยครับ
ครับครั้งนี้เป็นการทำสเต็กครั้งแรกของพี่ชายนะครับพี่ชายไม่เคยทำสเต็กเลยเชื่อเปล่าครับ <laughs> เวลาอยากกินก็ก็ไปกินที่ร้านเขานะครับไปกินบ่อยแต่ว่าจะให้มาทำเองเนี่ยไม่ไม่เคยทำเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่า ที่มาอย่างนี้ก็เพราะว่ามีมี fc นะครับนะ บอกว่าเอาพี่ชายลองทำดูสิง่ายๆที่บ้านทำเองบ่อยนะครับทำเองบ่อยก็ถามสูตรเขาถามเขาสูตรแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ตวงนะครับเขากะกะเอานะครับกะเอาแต่ว่าพี่ชายก็ถามดูว่าประมาณเท่าไหร่ใส่อัตราส่วนเท่าไหร่แล้วพี่ชายค่อยมาปรับปรุงเองอะไรเงี้ยนะครับอ้าวเดี๋ยวดูกันนะครับว่า อัตราส่วนผสมของเครื่องปรุงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่าทีนี้ดู ครับ อ่าก็เป็นซอสพริกนะครับหนึ่ง หนึ่งช้อน โต๊ะเขาว่านะครับพี่ชายก็อ่ะลองดูก่อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวชิมชิมได้ครับของพวกนี้ครับชิมก่อนได้เลยนะครับ ชิมว่ามันอร่อยไหมนะครับชิมได้เลยอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อให้มันมัน มันเป๊ะๆนะครับเดี๋ยวพี่ชายก็จะเอาเอา ขูดออกก่อนก่อนอ่า ให้มันเป๊ะนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่ต้องโทษว่าอ่า <laughs> อย่างนั้นอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า แล้วก็ อะไรนะจดเอาไว้ครับ อ่า อ๋อซอสซอสพริกสองช้อนโต๊ะอ้าวแหมดูเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะเอาใหม่เอาใหม่เพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง นะครับ ต่อต่อเนื้อสามขีดนะครับเนื้อเนี่ยสามขีดนะครับ เนื้อสามขีดอ่าซอส มะเขือเทศก็ สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเหลือไม่เป็นไรเพราะว่าหมักเอาไว้แล้วก็เหลือก็เอาค่อยค่อยเอาไปผัดอีกทีหนึ่งนะครับอ่าไปผัดแล้วก็เอาไปราด ราดที่ ที่เนื้ออีกทีหนึ่งนะครับ อืมเสร็จแล้วก็ อ่าซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้ว ทีนี้ แม็กกี้อ่าแม็กกี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอ่าแม็กกี้หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันมะกอก หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันอ่า เขาบอกว่าเขาทำบ่อยหลานหลานหลานชอบเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ทำแล้วหลานหลานชอบ ก็ลองดูอ่าพี่ชายก็จะลองทำสูตรของเขาดูก่อนนะครับ ส่วน จะอร่อยอร่อยขนาดไหนว่าค่อยว่ากันนะครับ ให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากันอ่า แล้วก็ พริกไทยนะครับพริกไทยอ่าบีบพริกไทยสัก เนี่ยนะครับ พริกไทย เขาว่าสักหนึ่งช้อนชา ได้ไหมหนึ่งช้อนชาได้ เอาละเอาโอเค นะครับ โอ้โห เนี่ย เขาบอก เหลือก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยผัดเดี๋ยวก็พี่ชายตามสูตรก็เลยเดี๋ยว พี่ชายชิมดูก่อนนะครับ ขออนุญาตชิมก่อน อืมอร่อยใช้ได้ครับ อร่อยเลยครับ ทีนี้ก็ นำเนื้อลงไปหมักนะครับ เอาเนื้อเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าต้องต้องต้อง เอาเนื้อมามามาทิ่มก่อนนะครับมาตำไม่ไม่ ทิ่มทิ่ม เนี่ยนะครับ ที่พี่ชายสอนแล้วนะครับเอาส้อมเนี่ยนะครับสองอันนะครับแล้วก็มามาฝนเพื่อจะให้มันแหลมมันนะครับ แล้วก็ ทิ่มไปที่เนื้อ เพื่อจะให้เนื้อมัน มันเข้าเนื้อนะครับ ไม่รู้จริงๆแล้วเขาเขาทิ่มไหม <laughs> แต่น้องก็ว่าอย่างนั้นเราก็ทำตามตามเขาก่อนนะครับ ว่ากันไป เพื่อจะให้ทุกคนเห็นชัดๆนะครับว่าการทำเนี่ยมันทำอย่างไรเผื่อจะได้ทำกินเองที่บ้านที่หอพักที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับง่ายๆนะครับ อยากกินก็ ทำได้เลยนะครับอ่ะ
อ้าวนะครับอ่ะพอทำได้ที่แล้วก็ ทีนี้ก็เอาไปหมักนะครับ หมักใน อันนี้นะครับ หมักไว้แล้วก็ ปิดแรปนะครับ ใส่ตู้เย็นปิดแรปไว้สัก ชั่วโมงน้องก็ว่า ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ตามใจเขาว่าอย่างนั้นอ่ะ เราก็ตามใจเราก็ทำไว้สักชั่วโมง นะครับ อ่าหมักเอาไว้นะครับ อ่าปิดแรปนะครับ อ่ามาแล้วนะครับกล่องใส่แรปนะครับอ่าที่พี่ชายทำคลิปวันนั้นนะครับ ก็มีน้องๆหลายหลายคนสั่งมาแล้วนะครับสั่งมาแล้วนะครับส่งไปให้บ้างแล้วนะครับ สวยงามฮะเป็นเป็นเป็นไม้สักสวยงามเลยนะครับ อ่าไอชิ้นโน้นอ่ะชิ้นแรกที่ทำน่ะด้านบนเป็นเป็นไม้ประดู่นะครับอันนี้เป็นไม้สักล้วนๆนะครับติดต่อมาได้นะครับ พันห้าร้อยรวมค่าส่งนะครับ เราไปกินมื้อนึงก็หมดแล้วนะครับพันห้าร้อยเนี่ยนะครับปิดแล้วไป อ่านะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนำเข้าตู้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ พี่ชายหมักไว้ได้ประมาณสองชั่วโมงนะครับเอาละเดี๋ยวมาทำกันนะครับ ทำกันอย่างอื่นก็จัดไปเรื่อยนะครับจานก็จัดนะครับนี่นี่จัดจานนะครับเห็นไหมครับนี่นี่เริ่มจัดจานนะครับอ่าจานก็จัดในระหว่างที่ว่าเรารอหมักเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ เอาละเอาออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเซียกันนะครับ นี่อ่า พี่ชายไม่เคยทำนะครับแต่ว่าด้วยด้วยด้วยประสบการณ์นะพี่ชายว่าต้องต้องเขี่ยเอา จากจากเนื้อเนี่ยนะครับเขี่ยเอาเอาน้ำเนี่ยออกนะครับเพราะว่ากลัวว่าเวลาเราไปเซียเนี่ยพวกนี้มันจะไหม้ก่อนนะครับ มันจะดำนะครับทำให้เนื้อเนี่ยไม่สวยนะครับเนี่ยเนี่ยดูนะครับดูนะครับพี่ชายก็จะจะเอา ที่หนีบหนีบหนีบนะครับแล้วก็ แล้วก็ยกขึ้นมาพี่ชายก็ยกมาขึ้นมานะครับ แล้วพี่ชายก็จะจะปาดเอาเอาน้ำมันออกก่อนนะครับเพื่อเราจะไปเซียเนี่ย นะครับ อ่าทีนี้เราเบาแก๊สเลยนะครับเบาแก๊สอ่อนๆเลยนะครับอ่อนๆนะครับ เซียอ่า อ่าดูนะครับ ตั้งเซียอ่า เกลือนะครับ ตอนแรกมันอาจจะ นิดนึงอ่าพริกอ่าเพื่อให้มันเย็นลงมาหน่อยนะครับ <laughs> ไม่เคยทำเลยครับชาตินี้ยังไม่เคยทำนะครับแล้วพี่ชายว่าไม่ใช่เฉพาะพี่ชายนะครับ หลายหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทำเลยสเต็กนะครับ พี่ชายนี่ครั้งแรกจริงๆนะครับยอมรับว่าครั้งแรกจริงๆนะครับเพราะงานแบบนี้นะถนัดใครถนัดมันนะครับเราไม่ว่ากันนะครับ เกลืออืม นะ เอาละยกมาปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สอ่า เอามาใส่จานนะครับใส่จานนี่ นี่ใส่จานตรงนี้ เอาลงไปลูกสวยๆนะลูกนะอ่า ใส่จานให้เรียบร้อย อ่า แล้วก็มาดูหัวใจหัวใจแล้วทีนี้ตรงนี้เช็ด เช็ดให้สะอาดนะครับ อ่า นี่ก็วางนี้อ่า นะครับน้ำซอสที่เหลือนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะไปเติมน้ำสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาเคี่ยวนะครับมาเคี่ยวในกระทะเดิมเนี่ยนะครับ มาเคี่ยวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ อ้าวทีนี้เมื่อพี่ชายเติมน้ำแล้วนะครับพี่ชายก็จะเอามามาเคี่ยว เคี่ยวต่อนะครับ เคี่ยวเพื่อให้ให้ให้มันเหนียวให้มันมัน มันหนืดนะครับอ่า แล้วก็เราก็จะเอาไปเปิดแก๊สก่อนนะครับอ่า เคี่ยวให้หนืดแล้วเราก็จะเอาไปราด ราดที่เนื้ออีกทีนะครับ อ้าวเอาแล้วนะครับพอแล้วครับหนึ่งแค่นี้พอแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวปิดแก๊สนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ชายก็จะไปตักโรย ตักโรยใน สเต็กนะครับ ครับก็มา ตัก โรยไว้ที่ อ้าวนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะจัดจานให้สวยก่อนนะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ สเต็กบ้านนอกนะครับทำครั้งแรกนะครับ ทำครั้งแรกก็ได้ขนาดนี้นะครับโอเคไหมครับดูนะครับอ่า นี่เป็น ผลงานของแฟนคลับนะครับแฟนคลับแนะนำมานะครับ แนะนำมาทั้งสูตรทั้งวิธีการทำนะครับอ่าส่วนอย่างอื่นนี่พี่ชายก็มาประดับประดับตกแต่งเองนะครับ อ่ามีสเต็กแล้วก็มีขนมปังมีไข่ดาว นะครับแล้วก็มีมะละกอเป็นผลไม้แล้วก็นี่น้ำแดงเปรี้ยวซ่านะครับน้ำแดงเปรี้ยวซ่านะครับ เอาละ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูสิครับว่าจะดังหรือจะปังนะครับ อ้าวครับทานนะครับน่าลองดูซิว่าอ่ะ นะครับสูตรของน้องที่ ที่บ้านนะครับน้องลองดูที่ว่านี่เดี๋ยวดูข้างในก่อนนะครับ ว่าข้างในนี่สีอะไรอ้าวดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูโอ้โห เห็นไหมครับยังมีสีชมพูอยู่เลยนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วโอเคนะครับพี่ชายก็เริ่มทำเป็นแล้วนะครับ ครับอ่าก่อนอื่นก็ใส่พริกไทยหน่อยอ่าพริกไทยดำ อ่าโรยพริกไทยซะหน่อยอ่ะ เอาละกินแล้วนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว นี่มีมัสตาร์ดอยู่ข้างในนะครับมัสตาร์ดแล้วซอสพริกซอสมะเขือเทศอยู่ในนี้นะครับอ่า ขาดอย่างเดียวคือ สลัด สลัดซึ่งอย่าไปยุ่งยากเลยนะครับทำอย่างนี้ก่อน อืม ใช้ได้นุ่มแล้วฮะนุ่มนุ่ม สองชั่วโมงกว่านุ่มแล้วอืมอร่อย อร่อยครับเชฟตุ๊กครับอร่อยมาก <laughs> ต้องให้ให้เครดิตหน่อยให้เครดิตอ่าคนคนบอกมาหน่อยครับ ชื่อเจตุ๊ก เจตุ๊ก อ่าอร่อย นี่ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำสสสเต็กนะฮะ ทำทานเอง อืมอร่อย อร่อยจริง ไม่ต้องปรุงเลย อร่อยในในตัวมันเลยนะครับทั้งทั้งน้ำทั้งอะไรเนี่ยอร่อย อร่อยนะ โอ้แมลงวันเดี๋ยวจับกินหมดเลยไอ้พวกนี้ <laughs> อืม อร่อย อร่อยครับทุกครับ อืม สุดยอด จริงๆไข่เลยนะ ไก่ที่เห็นเป็นไข่ไข่แจ้นะฮะ <laughs> มันออก ฟักไข่เยอะเกิน ก็เลยเอามากินนะ นี่ โดบนะ พักนี้ต้องต้องโดบนิดนึงอ่ะ กินเลยกินกินทั้งลูกเลยไข่ไข่แจ้ นี่ นี่ครับนี่นี่ อ้ำ อืม อร่อยมันอร่อยอยู่แล้วไข่ แต่ว่า กับสเต็กมันอร่อย อร่อยใช้ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับใช้สูตรนี้ได้เลยตามตามที่บอกนะครับ หมักอย่างเงี้ยนะครับ อืม <laughs> เพิ่งรู้ว่าทำง่ายนะครับต่อไปพี่ชายจะทำเรื่อยๆทำทานเรื่อยๆ พอนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆอิจฉา น้ำแดงเปรี้ยวซ่านะครับอ่าน้ำแดงโซดามะนาว อ่า อร่อยครับ โอเค พี่ชายขออนุญาตลานะครับ ถ้าหากว่าชอบสไตล์แบบนี้นะครับ กดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าแคร์นี่กดติดตามพี่ชายด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งพี่ชายมาแล้วครับ ทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆ และมีสาระนะครับ สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ